หลวงพี่โต๊สตอนที่8อาการคันมันเริ่มหนักขึ้น และรู้สึกว่า มันจะค่อยๆลุกลามขึ้นมาเรื่อยๆผมพยายามสะกดใจไว้ไม่ให้เกา อาการปวดหัวและปวดตามข้อก็ยังไม่ทุเลาลง ผมพยายามกัดฟันลุกขึ้นไปห้องน้ำ ยังไม่ทันที่ผมจะเปิดประตู อาหารเก่าที่อยู่ในท้อง ก็ทะลักพรวดพรวดปูดปาดออกมาจนเลอะผ้าสบงไปหมด ในห้องน้ำ ผมปลดผ้าสบงใส่กะละมังไว้ มันไม่มีเรี่ยวแรง แม้แต่จะซักคราบอุจจาระของตัวเอง กัดฟันจ้วงน้ำในโอ่งราดทำความสะอาดให้ตัวเอง น้ำในโอ่งเหมือนน้ำที่มาจากขั้วโลกเหนือ ความเย็นมันแทรกเข้าไปถึงไขกระดูก ตอนนี้ผมรู้สึกว่า เอ็นข้อมือผมมันตึง และเริ่มกระตุกเป็นระยะ แต่ละขันที่ราดไป มันทำให้เลือดในตัวผมจับกันเป็นไข ผมกระหยองกระแหยงออกมาจากห้องน้ำ ในสภาพที่ไม่ต่างกับเปรต เพราะทั้งตัวไม่มีผ้าติดตัวแม้แต่ชิ้นเดียว ลมพัดมาวูบหนึ่ง แล้วผมก็ล้มลงตรงบันไดกุฏินั่นเอง ความหนาวที่มันแทรกกัดซึมเข้าไปถึงไขสันหลัง ทำให้ขาผมกระตุก และไม่อาจทรงตัวไว้ได้ ผมยังรู้สึกตัวดีและรู้ตัวว่าตัวเองกำลังชัก ใช่ ผมมานอนชักแบบแก้ผ้าล่อนจ้อนอยู่ที่หน้ากุฏินี่เอง ยิ่งผมบังคับฝืนตัว มันก็ยิ่งกระตุกหนักยิ่งขึ้น มันชักกระตุก จนมือข้างขวามันบิดงอผิดรูป อย่างน่าประหลาดใจ ความเจ็บปวดตามข้อกระดูกไม่ต้องพูดถึง เหมือนกระดูกมันกำลังแข็งตัว และค่อยๆแตกร้าวไปทีละนิดละนิด ผมใช้มือซ้ายที่บวม เกาะราวบันไดไว้ ประคองตัวเองลุกขึ้น เอาฝ่ามือข้างที่บิดเบี้ยวอยู่วางไว้กับพื้น ใช้ตีนเหยียบ แล้วก็ยืดตัวขึ้นมากรอบ แขนข้างนั้นกลับเข้ารูปตามเดิม แต่ความเจ็บปวดนั้น ทำเอาผมแทบขาดใจ นาทีนั้น ผมไม่ได้รู้สึกอับอาย ในสภาพที่ตัวเองนั้นไม่ต่างอะไรกับเปรตตัวหนึ่ง เพราะในหัวนั้น มันก็ปวดแทบจะระเบิดอยู่แล้ว แถมกระดูกทั้งร่าง ก็เหมือนจะกำลังแตกออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย อาการคัน เหมือนมีตัวแมลงชอนไชนั้น มันพากันลุกลามมาถึงหัวไหล่แล้ว ผมรู้ตัวว่าผมกำลังจะตาย ความตายใครบ้างไม่กลัว ผมกลัวจนลนลาน กัดฟันฮึดสุดท้าย ผมก็พาร่างที่เหมือนเปรตของตัวเอง คลานขึ้นมาจนถึงที่นอน อาการชักกระตุกยังมีเป็นระยะระยะ กระดูกทุกท่อนในร่างกายผมมันเหมือนแช่อยู่ในน้ำแข็ง มันเย็นยะเยือกอย่างบอกไม่ถูก ผมไม่รู้ว่ามียาอะไรบ้างที่ผมโกยเข้าปาก ผ้าทุกผืนในกุฏิที่ผมมีอยู่ก็ดึงออกมาคลุมห่มแต่ก็ไร้ผล เพราะความเย็นนั้นมันซึมออกมาจากกระดูก มันไม่ได้เย็นมาจากภายนอกเหมือนอากาศเย็นทั่วๆไป ผมนอนขดตัวสั่นงึกๆอยู่ใต้ผ้าห่มเป็นระยะระยะ อาการคันยิกๆมันลามมาใกล้หัวใจผมแล้ว รู้เลยว่ากำลังจะตาย ยอมรับว่าผมกลัวตาย รู้ว่าอีกไม่นานตัวเองต้องไปพบกับยมบาลแน่ ความรู้สึกในขณะนั้น มันเหมือนกับท่านพญามัจจุราชมายืนรอผมอยู่ที่หน้าประตูแล้ว เพียงรอนาทีที่ผมขาดใจเท่านั้นเอง แล้วสายตามันก็เหลือบไปเห็นสมุดบัญชีธนาคาร ซึ่งหล่นมาตอนไหนก็ไม่รู้เปิดอ้าอยู่ เงินในบัญชีก็มีอยู่ไม่กี่บาทหรอก แต่อารมณ์ความรู้สึกของผมในขณะนั้น มันตระหนักชัดว่า จะมีประโยชน์อะไรกับเงินทองที่กองอยู่ตรงหน้า มันไม่อาจจะช่วยให้เราพ้นจากเงื้อมมือของมัจจุราช ที่มายืนรอเราอยู่ที่หน้าประตูได้เลย ในนาทีนี้ มีแต่เราเพียงผู้เดียวเท่านั้น ที่กำลังเผชิญกับความตายเพียงลำพัง ญาติพี่น้องต่อให้เป็นผู้ใหญ่นายโตมาจากไหน อย่าได้หวังว่าจะมาต้านทานคำสั่งของพญามัจจุราชได้เลย หัวใจผมหนาวเย็นยะเยือกขึ้นจนถึงขีดสุด ร่างกายผมสะท้านขึ้นลงและกระตุกเป็นระยะระยะ ก่อนที่จะค่อยๆอ่อนแรงลง เปลือกตาผมมันหนักเหมือนหิน มันหลับลงแต่ก็พยายามฝืนลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง และผมก็เห็นมันเดินก้าวอาดๆเข้ามา ไอ้ไม้ไผ่หุ่นพยนต์ผีนั่นเอง มันมายืนจังก้าอยู่ที่หน้าห้องผม สายตาสีเขียวเรืองๆแผ่รัศมีอาฆาตจองเวรวูบวาบ ผมลุกขึ้นไปเผชิญหน้ากับมันอีกครั้ง ตอนนี้ผมไม่รู้สึกหนาวสะท้านอีกต่อไป ความปวดร้าวเหมือนกระดูกกำลังจะแตกนั้นไม่มีปรากฏให้เห็นเช่นกัน ผมรู้แต่ว่า ตัวผมนั้นมันเบาสบาย เคลื่อนไหวได้คล่องแคล่วดังใจหมาย เพียงแค่คิดว่าจะลุก ร่างกายก็คล่องแคล่วดังใจหมาย คล้ายกับว่ามันลอยขึ้นมาอัตโนมัติ ผมหันกลับไปมองร่างของตัวเอง ที่นอนขดตัวอยู่ใต้ผ้าห่มแบบงงๆ ผมหันกลับมามองเจ้าหุ่นสานไม้ไผ่ ตอนนี้มันไม่ใช่หุ่นอีกต่อไปแล้ว ใบหน้าเสี้ยมดวงตามีประกายเหี้ยมมองมาทางผม ไปกับกู มันพูดสั้นๆน้ำเสียงทุ้มต่ำลึก ผมไม่เห็นมันขยับปาก แต่แปลกที่ผมกลับรับรู้ได้ เหมือนกับเสียงมันเกิดขึ้นในหูของผมนี่เอง ไปไหน ผมเองก็คิดเหมือนกัน แต่มันก็กลับรู้โดยอัตโนมัติ ไปหาเจ้านายกู มันพูดพร้อมกับหมุนตัวออกเดินนำหน้าไป ผมเหมือนถูกอำนาจอะไรบางอย่างสะกดไว้ให้เชื่อฟังคำสั่งของมัน มันเป็นพลังงานที่มองไม่เห็น ทำให้ผมรู้สึกย่นระย่ออย่างบอกไม่ถูก ไม่ถึงกับเกรงกลัวจนหวาดหวั่น รู้แต่ว่า มันไม่อาจจะแข็งขืนหรือต้านทานไว้ได้เลย ในขณะนั้น ที่มันก้าวย่างออกไป ตัวผมก็เหมือนกับมีเชือกที่มองไม่เห็นถูกมันกระชากลากตัวไป อึดใจเดียวผมก็มายืนอยู่ที่หน้ากระท่อมหลังหนึ่ง เจ้าผีร่างโยง หายหัวไปตอนไหนก็ไม่รู้ นิมนต์ครับ มีเสียงแหลมเล็กดังขึ้นมาที่หูผม ร่างผมก็ถูกพลังลึกลับดึงให้ขึ้นไปอยู่ในบนกระท่อม อาจารย์หนู ผมอุทานอย่างตกใจที่เห็นชายเจ้าของเสียง ขณะที่ผมกำลังอึกอักกระอักกระอ่วนใจว่า จะไหว้แกดีหรือไม่ เพราะขณะนี้แกอยู่ในชุด จะว่าพระก็ไม่ใช่ จะว่าหมอพราหมณ์ก็ไม่เชิง ฮิฮิฮิ แกหัวเราะเสียงแหลมเล็ก นิมนต์นั่งสิท่านโต๊ด แกผายมือเชื้อเชิญให้ผมนั่งด้านหน้าของแก น้ำเสียงเอื้ออาทร แต่ในใจผมมันไม่ได้คิดเช่นนั้น ทุกถ้อยคำของแกคล้ายกับซ่อนมีดปลายแหลมไว้ตลอดเวลา ขณะที่ผมหันลีหันขวาง กำลังตัดสินใจว่าจะนั่งดีหรือไม่นั่งดี สายตาผมก็เหลือบไปเห็นท่านอาจารย์หนูกำลังทำอะไรบางอย่างอยู่ ข้างหน้าของแกมีพานเก่าๆ คร่ำคร่าวางอยู่ใบหนึ่ง ในพานนั้น วางไว้ด้วยตุ๊กตาผ้าตัวหนึ่ง บนตัวมันเต็มไปด้วยด้ายสายสิญจน์ที่มีร่องรอยการมัดพันไปหลายรอบ แกค่อยๆหยิบตุ๊กตาตัวนั้นขึ้นมา แล้วก็บีบแขนข้างหนึ่งของมันเบาๆ โอ้ย ผมรู้สึกเหมือนกระดูกแขนกำลังจะหักลงในบัดนั้น แขนผมมันบิดเบี้ยวผิดรูปผิดร่างไปทันที ผมทรุดตัวลงมานั่งกุมแขนตัวเองที่กำลังบิดไปช้าๆตามตุ๊กตานั้น พร้อมกับความเจ็บปวดที่สุดจะบรรยาย ฮิฮิฮิ อาจารย์หนูแกหัวเราะเบาๆในลำคออย่างอารมณ์ดี เสือกดีนักนะมึง แกละสายตาจากตุ๊กตาในมือ และมองจ้องตาผมเขม็ง ดวงตาเล็กเลียวเหมือนปลาดุกของแก บ่งบอกถึงความเจ้าเล่ห์และเจ้าคิดเจ้าแค้น ขณะที่ผมสงสัย ว่าผมไปเสือกอะไรของแก เรื่องราวทั้งหมดมันเกิดขึ้นในใจของผมอย่างประหลาด มันไม่มีเสียงพูด เพียงแต่คิดถึงเรื่องอะไร เรื่องนั้นๆก็ผุดขึ้นมาในสมอง ในความคิดของเราเป็นฉากๆเลยทีเดียว เรื่องของเรื่องก็คือแกแค้นนางผีแม่มะลิ ที่มากระทืบยอดอกของแกในปีแรกที่เข้ามาอยู่ แกเลยกลับมาจัดการ ลากเอาวิญญาณของนางมะลิไป ว่าจะเอาไปไว้รับใช้แบบเดียวกับไอ้หุ่นพยนต์ไม้เสียบผีนั่นเอง กูอยู่ของกูดีๆมึงเสือกมาแสหาเรื่องเองนะ วันนี้กูแค่สั่งสอนนิดหน่อยก็พอ แต่ถ้ามึงยังเสือกเรื่องของกูอีก รับรองว่ามึงไม่ได้เป็นพระมาหากูแน่กูรับรอง พอพูดจบ อาจารย์หนูก็เอาด้ายสายสิญจน์พันไปรอบๆตุ๊กตาผ้า เพียงแค่เส้นด้ายสัมผัสกับตัวตุ๊กตาเท่านั้น กระดูกกระเดี่ยวในตัวผมก็ทำท่าจะแตกออกเป็นเสี่ยงๆไม่รู้ว่าแกพันไปกี่รอบ ผมรู้แต่ว่าถ้านรกมีจริง ตอนนี้แหละ ผมกำลังตกนรกเข้าให้ ถ้ามันตายได้ผมก็ภาวนาให้มันตาย แต่นี่มันไม่ยอมตาย หัวใจมันไม่ยอมตาย ผมรู้แต่ว่า ตัวผมมันดิ้นพลาดๆไปทั่วห้องเพราะความทรมาน แหกปากร้องโหยหวนไม่เป็นภาษามนุษย์ วิงวอนขอร้องให้แกปล่อย ซ้ำแล้วซ้ำเล่า อาจารย์หนูแกก็มองผมอย่างสะใจ ประเดี๋ยวมัดประเดี๋ยวปล่อย เอาละ กูชักจะสงสารมึงแล้วละวะ ไอ้หำ ไม่เหลือลายจอมเสือกเลยนะมึง อาจารย์หนูแกพูดขณะวางตุ๊กตาผ้าลงบนพาน แล้วหันไปหยิบของเล่นแกขึ้นมาอีก ซึ่งผมนอนตะแคงอยู่ที่พื้น เห็นสิ่งนั้นก็ถนัดชัดตา เจ้าตะปูดอกเล็กๆขึ้นสนิมเขรอะ ที่ผมสวดถอนออกจากเสาแล้วขับไล่มันออกไปจากห้องผมในวันนั้นเอง อาจารย์หนูแกก็หยิบขึ้นมา แล้วก็ยื่นออกมาตรงหน้า มึงยังจำตะปูดอกนี้ได้ไหม ผมไม่ตอบรับ แล้วภาพในใจผมก็ผุดขึ้นมาอีกเป็นฉากๆภาพของอาจารย์หนูที่นอนบิดตัวเร่าๆด้วยความเจ็บปวดในห้องของตัวเองในกลางดึกคืนนั้น ก็เพราะไอ้ตะปูเจ้ากรรมตัวนี้ มันดันทะลึ่งกลับเข้าไปอยู่ในท้องของคนที่สั่งมันมา ด้วยอำนาจของพุทธมนต์ที่ผมสวดส่งไป อย่างไม่รู้เหนือรู้ได้ และไม่ได้มีเจตนาที่จะส่งกลับไปให้แกหรือให้ใครเลย แต่มันก็คงเป็นด้วยอำนาจแรงกรรมนั่นเอง กูเห็นว่ามึงก็ใช่ย่อยนะ คอยดูคราวนี้ มึงจะถอนมันออกได้ไหม พอพูดจบแกก็เลยเสียบจี้ลงบนตัวตุ๊กตาตัวนั้น ผมร้องโอ๊กขึ้นสุดเสียง ความรู้สึกเหมือนกับใครเอาแท่งเหล็กมาเสียบเข้าที่พุงอย่างกระทันหัน ก่อนที่มันจะย่นตัวเป็นท่อนเล็กๆแล้วมุดหายเข้าไปในท้องของตุ๊กตา แต่ในความรู้สึกของผมนั้น มันกำลังเข้าไปในตัวของผม มันควงสว่านอยู่ในท้องของผมอย่างบอกไม่ถูกว่าแล้วคนธรรมดานี่ คงต้องตายเป็น10 รอบแล้ว แต่นี่หัวใจไอ้ความรู้สึกขณะนี้มันไม่ยอมตาย มันไม่ยอมหายวับไปตามที่ใจผมนึกสักที ไปเถอะมึงไอ้ห่าเดี๋ยวจะตายซะก่อน พอแกพูดขาดคำนั้นแกก็ลุกขึ้น แล้วเตะโครมเข้าที่สีข้างผมทีหนึ่ง ร่างผมปลิววูบกระเด็นทะลุฝาออกมานอกกระท่อม และสติก็กลับมาอีกครั้งผมดึงผ้าห่มที่เปียกชุ่มด้วยเหงื่อออกจากตัว อาการปวด อาการที่มีทุกอย่าง ที่เคยมีก็หายเป็นปลิดทิ้ง ผมรีบลุกขึ้นนุ่งผ้านุ่งผ่อนจนเรียบร้อย หายอุจจาตาแล้วก็กลับมานั่งทบทวนเหตุการณ์ระทึกพิลึกพิลั่นแสนอัศจรรย์ใจเมื่อครู่ อาการไข้ปวดหัวตัวร้อนมันหายไปอย่างประหลาด ราวกับไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลย มือซ้ายที่เคยเปล่งบวมอยู่ก็ยุบลงเป็นปกติ ผมลองเอามือกดไปที่ท้องดูเบาๆ ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆทุกอย่างมันต้องไม่ใช่ความฝันแน่ๆ และก็ไม่ใช่เกิดจากอาการหลอนด้วย เพราะสบงเปื้อนอุจจาระยังแช่อยู่ในกะละมัง เป็นหลักฐานเห็นอยู่ทนโทษ แล้วเรื่องที่ผมเจอกับอาจารย์หนูนั้นมันคืออะไร มันไปโผล่อีกโลกหนึ่งใช่หรือไม่ หรือว่าผมตายไปแล้วกลับฟื้นขึ้นมาใหม่ อาการไข้จนเกือบเป็นเกือบตายนั้นมันหายไปไหน เช้าวันนั้น ผมก็ออกไปบิณฑบาตได้เปรอเหมือนคนปกติ ผมทำกิจวัตรในยามเช้าร่วมกับเพื่อนๆ ก็สะพายบาตรเปล่ากลับเข้าไปที่กุฏิ ยังไม่ทันถึงกุฏิผมก็รู้สึกหนาววูบขึ้นมาอย่างกระทันหัน พร้อมกับอาการปวดมวนท้องขึ้นมาทีละนิด หาแรกผมคิดว่าเจ้าน้ำพริกนรกที่เผ็ดจัดจ้านที่ฉันเข้าไปเมื่อเช้านั้นทำผิดเข้าให้แล้ว แต่แวบหนึ่งนั้นผมก็นึกถึงเจ้าตะปูดอกนั้นขึ้นมาทันที และทันทีที่ใจผมมันนึกขึ้นมาแบบนั้น ไอ้ความปวดเบาๆ มันก็เปลี่ยนไปเหมือนกับจิ้มพรวดไปตรงจุดทันที จุดนั้นทีจุดนี้ที แถมกระดูกในตัวของผมก็พากันสั่นกราวเหมือนกับมันจะแตกออกเป็นชิ้นๆ ผมทรุดตัวลงนั่งพิงโคนต้นไทรเอามือกุมท้องไว้แน่น พยายามระงับความเจ็บปวดสุดกำลัง และนึกหาทางเอาออก เพราะตอนนั้นผมรู้แน่ชัดแล้วว่า ผมกำลังเจอกับอะไรเข้าให้แล้ว ไอ้อาจารย์หนูผีนั่นเอง มันไม่ยอมปล่อยให้ผมอยู่สบายแน่ ผมบอกอย่างไม่อายเลย ในตอนนั้นผมนั่งลงยกมือไหว้ไปทั่วทิศ ปากก็ร้องขอโทษไม่หยุด ผมไม่รู้หรอกว่าตัวอาจารย์หนูแกอยู่ทิศทางไหน ผมกลัว ผมกลัว ผมเข็ดแล้ว ปล่อยผมไปเถอะ ผมไม่รู้ตัวหรอกว่าผมพรรณนาถ้อยคำอะไรออกไปบ้าง ผมรู้แต่ว่าผมกลัวตายกลัวเจ็บ และกลัวไอ้หน้าหนูผีนั้นสุดชีวิตสุดใจ อาการบิดมวนและเสียดแทงในท้องมาเป็นระยะระยะเป็นจังหวะ เหมือนจงใจจะให้มันทรมานไปเรื่อยๆ ข้าวที่เพิ่งฉันไปเมื่อสักครู่ ถูกความปวดมันม้วนตัวบิดไส้บิดกระเพาะ จนมันพุ่งออกมาหมดไส้หมดพุง ผมล้มลง นอนดิ้นบิดไปบิดมาอยู่บนพื้นเพราะความเจ็บปวดในท้อง บาดกลิ้งไปทางฝากลิ้งไปอีกทาง อาจารย์ตังโขแกเล่าให้ฟังว่า หลังจากที่ปฐมพยาบาลผมเสร็จผมฟื้นขึ้นมาแล้ว แกบอกว่าแกเปิดอ่านข้อความของผมเมื่อตอน7 โมงเศษๆนี่เอง พอเห็นรูปไอ้ก้อนหินนั้นแกก็รีบเหมารถตรงดิ่งมาหาผมทันที ชั่วโมงกว่าๆแกก็มาถึงสำนัก และเข้ามาพบผมนอนจมกองอ้วก อยู่ที่หน้าป่าไทรนี้ แกมาหาผมแล้วก็ปฐมพยาบาลผมจนฟื้นขึ้นมานี่แหละ ท่านนี่ดวงแข็งจริงๆเป็นคำแรกที่อาจารย์ตังโขพูดขึ้น หลังจากที่ผมประคองตัวลุกขึ้นนั่งแล้ว เขาเล่นท่านหนักนะ กะเอาถึงตายกันเลยนะเนี่ย แกพูดพร้อมกับใช้มือชี้ไปยังก้อนหินสีดำนั้น ซึ่งตอนนี้มันวางอยู่ในฝาบาทของผมแล้ว ผมกำลังตามหามันอยู่พอดี ท่านอาจารย์ตังโขพูดขึ้น ผมนั่งพิงฝาระเบียงฟังแกอยู่เงียบๆไอ้นี่มันเป็นเหล็กไหลชนิดหนึ่งแกว่า ขี้เหล็กไหลน่ะ แกพูดไปของแกเรื่อยๆ ผมรู้ว่าผมแทบจะไม่มีเรี่ยวมีแรงที่จะซักถามอะไรได้มากนัก เฉพาะตัวมันก็ไม่เท่าไรหรอก แต่ที่มันร้าย คือมันถูกอาบไปด้วยประหลอดนะ หลวงพี่รูปหล่อแกอธิบายไป แต่ก็ไม่วายเหน็บผมในตอนท้าย ถ้าผมมาช้านี่รับรองท่านไม่เหลือแน่ เขาไม่ให้ผมตายหรอกครับ ผมตอบท่านไปตามที่รู้มาจากเมื่อคืน ท่านอาจารย์ตังโข หันมายิ้มให้ผมในความอ่อนหัด วันนี้น่ะ ท่านไม่ตายดอก ท่านเอ๋ย แต่อีกเดือนหรือ2 เดือน ท่านต้องสีแงงแก่สีเจ๊กชาย ไม่เหลือดอกท่าน เพราะตอนนี้น่ะ มันกินถึงกระดูกท่านแล้ว ถ้าเขาจะให้ท่านตายน่ะ ท่านตายตั้งแต่ตอนไปจับเอาก้อนหินนั้นแล้ว ไอ้เด็กโง่เอ้ย อาจารย์ตังโขจากไปในตอนบ่าย หลังจากที่พยายามชักแม่น้ำทั้งห้า ให้ผมกราบแกเป็นอาจารย์ ทั้งที่ผมเชื่อและศรัทธาในตัวแกเหลือประมาณแล้วในตอนนั้น แต่ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ทำให้ผมไม่ยอมเรียนวิชากับแก ไม่ยอมกราบแกเป็นอาจารย์ ผมอาจจะดูหนังจีนมากไปหน่อย ก็เป็นไปได้ ที่ไม่อยากกราบผู้อื่นเป็นอาจารย์อีก นอกจากอาจารย์ของตนคนแรก หรืออาจจะเป็นเพราะผมถูกปลูกฝังมาจากอุปัชฌาย์ก็ได้ ว่าไอ้วิชาพวกนี้มันเป็นเดรัจฉานวิชา พระสงฆ์องค์เจ้าศิษย์ของพระตถาคต ไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยว หรือฝักใฝ่ร่ำเรียน ท่านอาจารย์ตังโขจากไปแล้ว พร้อมกับเจ้าขี้เหล็กไหลประหลอดนั้นไปด้วย เพื่อเป็นการตอบแทน และท่านคงจะเมตตาในตัวผม หรือไม่อยากให้ผมตายไปเปล่าๆ เพราะความดื้อรั้นจองหองของผมก็ได้ เอาตำราเล่มนี้ไว้ ลองอ่านและลองศึกษาไปเรื่อยๆ ท่านพูดแล้ว ควักหนังสือปกหนังเหลืองๆ เล่มเก่าคร่ำค่าเล่มหนึ่งออกมาให้ ไม่ต้องกราบผมเป็นอาจารย์ก็ได้ แต่ถ้าวันไหนเปลี่ยนใจ ค่อยเข้าไปหาผมก็ยังไม่สาย แกพูดไปเรื่อยๆ ขณะที่ยื่นหนังสือออกมาให้ผม ผมยกมือขึ้นพนม แล้วรับหนังสือมาเบิ่งมองด้วยสายตาเลื่อนลอย สองจิตสองใจ อ้อ แล้วก็อย่าลืมกินน้ำมนต์นั้นทุกวันด้วยล่ะ มันไม่หายหรอก แต่มันก็ช่วยให้ไม่มีใครมาทำอันตรายท่านได้อีก หลังจากนั้นผมก็กินน้ำมนต์ที่ท่านทำไว้ให้ และสวดบทถอนบทเดียวกันกับที่ถอนตะปูออกจากเสานั่นแหละ อยู่จนครบ3 อาทิตย์ ตามคำแนะนำของท่าน จึงรู้สึกว่าร่างกายเป็นปกติ และเจ้าตะปูผี ก็หลุดออกมาวางอยู่ข้างที่นอนในเวลาเช้าของวันหนึ่ง อย่างน่าประหลาดใจ ผมจัดการเปิดฝาถังส้วม หย่อนมันลงไป แล้วยืนแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศล ไปให้ใครก็ตามที่อยู่ในตะปูดอกนั้น เป็นการปิดฉากของมันอย่างสมบูรณ์ และผมก็รอดตาย แต่ถึงผมจะบวชเรียนมาถึง3 พรรษาแล้วก็ตาม ผมก็ยังเป็นมนุษย์ปุถุชนอยู่เต็มร้อย หาได้เป็นพระอริยเจ้าไม่ ถึงผมจะแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์อยู่เนืองๆ ทุกวันไม่ได้ขาด แต่ทุกอย่างย่อมมีข้อยกเว้น วันพระไม่ได้มีหนเดียว และบังเอิญผมเป็นคนไม่ค่อยจะยอมคนสักเท่าไหร่ หลายวันต่อมา ผมมานั่งคิด นอนคิด ว่าจะเอาคืนดีหรือไม่ และอำนาจฝ่ายต่ำบวกกับนิสัยส่วนตัวของผมที่ไม่เคยคิดจะยอมใครง่ายๆอยู่แล้ว แผนการเอาคืนจึงเกิดขึ้น ผมนึกเงียบๆอยู่ในใจทุกวันว่า ผมรอได้ รอผมแป๊บนะ อาจารย์หนู